สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน WarinthornT วันนี้นะคะ อยากให้ดูต้นไม้กันอีกอัปเดตนะคะทุกคน ต้นไม้ที่เราชอบ อันนี้คือตั้งแต่เขาโตไวและเขาก็เลี้ยงง่ายและเขาตัวยืดอะ ชอบต้นนี้มาก ชื่อน้องออมแคระ ไม่ใช่ออมแคระสิ อันนี้คือออมนาค เพราะว่าต้นออมแคระนะคะ จะเล็กกว่านี้ ไป อันนี้นะคะคือต้นออมแคระค่ะ คือต้นจิ๋วก็คือต้นแคระก็คือเล็ก ออมแคระ อันนี้ออมนาค ต่างกันมากเลยนะ และอีกต้นนะคะที่เลี้ยงในเจลวิทยาศาสตร์แล้วรอดแล้วดีแล้วปังเนี่ยก็คืออันนี้คือพลูด่างเบสิกเลยพลูด่างเลี้ยงง่ายหาง่ายมากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่แบบเอ๊ะมันตอนแรกอะคิดอยู่ว่ามันจะเข้ามาอยู่ในเจลวิทยาศาสตร์ได้ไหมทุกคน กลับว่าอยู่ได้ค่ะ ก็คือต้นนี้เลยค่ะ เป็นชื่อต้นบันไดเศรษฐีนะคะ อันนี้คือส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะคือนิยมเลี้ยงในดินหรือว่ากาบมะพร้าวนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้คือแม่เราทดลองว่าจะเลี้ยงในเจลวิทยาศาสตร์ได้ไหม สรุปเลี้ยงได้แล้วก็เลี้ยงรอดนะคะ สีเขียวด้วย อีกต้นนะคะก็คือพลูอินโด จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าพลูอินโดกับพลูปีกนกเนี่ยมันต่างกันยังไง ตอนนี้คือกลับรอดเฉยทุกคน มาดูเหมือนแบบจะห่อเหี่ยวตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่กลับอยู่ทนทานมาก คือน้องเนี่ยต้องการให้เราเติมน้ำแค่นั้นเลย แล้วก็มีแสงแดดนะคะ อันนี้คือวางไว้ที่ริมหน้าต่างอยู่แล้วนะ ต้นไม้ของพวกเรานะคะ ก็ได้รับสารอาหารเต็มที่ค่ะ ทั้งแสงแดดแล้วก็น้ำ ห้องนอนเราดูแบบสดชื่นขึ้นเลย เพราะมีต้นไม้สีเขียวนี่แหละ และอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นต้นไม้ของน้องตะวันนั่นเองค่ะ ชื่อว่าน้อง ปิดปิดค่ะ ชื่อเล่นน้องปิดปิดนะคะ อันนี้คือชื่อเล่น คือตอนแรกอะไปเจอน้องที่ร้านติดมันนะคะ ร้านหมูกระทะนั่นเอง แล้วน้องตะวันอะหลงรักน้องตัวนี้มาก เพราะว่าต้นแบบมันเล็กๆน่ารักนะคะ สุดท้ายเอามาใส่น้ำ เอามาใส่ในขวดน้ำนะคะ สรุปมีรากงอกด้วยทุกคน มันกำลังเจริญเติบโตนะ คือจริงๆอ่ะมันน่าจะเติบโตมาเป็นต้นทานตะวัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราสามารถเลี้ยงในน้ำต่อไปได้ไหม และน้องตะวันฝากบอกมาว่าของน้องเขามีชื่อจริงเลยนะคะ ชื่อซินดี้ปิดเรือนแก้วค่ะ อืม มีชื่อด้วยนะทุกคน โซนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะที่เราวางต้นไม้เลยค่ะ เรียงแบบนี้นะคะ เพื่อรับแสงแดดในตอนเช้า จนถึงตอนกลางวันทั้งวันเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเบื่อตรงวางที่ตรงโต๊ะนี้นะคะ เราก็สามารถหยิบต้นไม้เนี่ย อย่างเช่นกระถางเล็กอันนี้นะคะ อันนี้เขียวๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็สามารถมาวางตรงชั้นเฟอร์นิเจอร์ของเราตรงนี้ได้เลย แบบนี้เลย เราก็สามารถเคลื่อนย้ายเขาไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นกระถางที่เล็กและเลี้ยงง่าย ขอแค่มีแสงแดดนะคะทุกคน ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้แล้ว อีกต้นหนึ่ง เฮ้ย น้ำหยด บันไดเศรษฐีอีกแล้วค่ะ ทำไมต้องชมบันไดเศรษฐีบ่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องเขาคือลูกรักค่ะ บันไดเศรษฐีนะคะ พอใส่ในกระถางเซรามิกสีขาวแบบนี้ โรยด้วยเม็ด pepper นะคะ สีอิฐ คือละมุนมากทุกคนวางบนโต๊ะทำงานนะ เอาจริงๆ ใครเห็นก็แบบชอบแล้วก็หลงรักเลยอะ แต่ถ้าใครไม่มีต้นไม้จริงๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรจริงๆเราสามารถวางดอกไม้ปลอมแบบนี้นะคะ เพื่อเสริม แบบห้องให้มันดูมีชีวิตชีวาได้เลยนะ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แต่ต้องคอยปัดฝุ่นบ้างนิดนึง อยากจะบอกว่าเราชอบต้นไม้มาก แล้วก็ ขนาดกระจกยังเป็นดอกไม้อะทุกคนมันจะได้สดชื่น ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้ว หรือจะชอบดูแบบไลฟ์สไตล์การเอ่อ ทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็สกินแคร์ต่างๆ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ จะพยายามลงบ่อยๆนะ ทุกคนจะได้ไม่ลืมนะคะ ถ้าใครอยากดูต้นไม้ หรือว่าต้นไหนเป็นพิเศษ หรือกำลังเลี้ยงต้นไหนอยู่ แล้ว ปรึกษาหรือว่าคอมเมนต์เราได้นะคะ แต่เอาจริงๆเราไม่ได้เป็นมืออาชีพที่การดูแลต้นไม้นะคะ ก็คือ ฝึกเลี้ยงเหมือนกันแบบเรียนรู้ไปกับน้องต้นไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่มีอยู่เนี่ยก็คือต้นที่ชอบทั้งนั้นเลยนะ ชอบมากเพราะเขาเลี้ยงง่ายเนี่ยแหละ วางไว้ก็แบบ โตแล้วสดชื่นเห็นความเติบโตเจริญการเจริญเติบโตของเขานะคะ ก็มีความสุขแฮปปี้มาก บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ